มา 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 มาเต้นกันให้ครบคน ครบคน เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
แกจะส่งไปไหน
ฮะ ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่ง
เอาหมวก จะส่งไหม แกส่งไปให้กัน
คนก็คนทำนาภาษาคน คนก็ควายทำนาภาษาควาย คนก็ควายความหมายมันลึกล้ำ ลึกล้ำ ทำนามาเนิ่นนาน แข่งขันการงานมาเนิ่นนาน สำราญเรื่อยมาพอสุขใจ
มาเลย
ไปเถิดไปพวกเรา ไปเถิดไป ไปเถิดไปแบกไถไปทำนา มันยากจนหม่นหมองมานานนัก นานนัก น้ำตามันตกใน ยากแค้นลำเค็ญในหัวใจ ร้อนรุ่มเพียงใดละไม่หวั่นเกรง เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตาย ความเป็นคนสลายลงไปพลัน กระฎุมพีมันกินแรงแบ่งชนชั้น ชนชั้นชาวนาให้ต่ำลง เหยียดหยามชาวนาว่าป่าดง สำคัญมั่นคงคือความตาย เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตาย ความเป็นคนสลายลงไปพลัน มันกินแรงแบ่งชนชั้น ชนชั้นชาวนาให้ต่ำลง เหยียดหยามชาวนาว่าป่าดง สำคัญมั่นคงคือความตาย
แกอยู่กับคาราบาวกี่เดือน
เอาปกโตไหม
แกอยู่กับคาราบาวกี่ปี
ผมก็ร้องเป็นนะ
จริงเหรอ
โตผมก็ร้องเป็นนะ
อยู่คาราบาวกี่เดือน
ฮะ ก็ไปอยู่กับ ไม่ได้ไปอยู่กับคาราบาวหรอก ไปอยู่กับพวกนั้น ขนเครื่อง
แม่ปอเรียก แม่ปอเรียก
ครับผม
นี่แหละ อันนั้นมาด้วยได้พี่
เดี๋ยวจะเอาขลุ่ยมานะ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวแกเป่าขลุ่ยแล้วก็มีเต้นจ้ำบ๊ะโชว์นะครับ
แล้วก็มีโดลเก โดลเก โดลเก
ครับผม เดี๋ยวซื้อขลุ่ยมาให้นะ
เอาโดลเก
นี่เป่าขลุ่ยเก่งมากเลยนะ ใช้จมูกเป่าเลยนะ ไม่ได้ใช้ปาก
ได้ยินไหม คนเมืองนอก
ใช้จมูกเป่าขลุ่ยนะเนี่ย ไม่ได้ใช้ปาก
บักปีเตอร์ มึงรู้ดิ บักปีเตอร์ทำไมวะ คนเมืองนอกพูดกัน
เก่งมากเลย ไปถึงอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ปากเป่านะครับ ใช้จมูกเป่า โอเค โอเค โอเค
ชื่อบักปีเตอร์ ก๋วยเตี๋ยวไว้
โอเคครับ